สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี FC ทุกคนเนาะที่อยู่ที่ไทยที่ต่างประเทศนะคะ วันนี้จ๋ามีแนวทางเอามาฝากซึ่งหลายท่านถามมาว่า อยากได้จัด 5 อันดับนะคะ เลขน่าซื้อแล้วก็จัดไว้ลองนะคะ แล้วก็ระวังเลขนี้จะอั้นนะ แต่ว่างวดนี้นะคะงวดนี้จ๋า ให้แฟนเนาะไปซื้อลอตเตอรี่มา คือลอตเตอรี่นะคะที่ได้มาเดี๋ยวจ๋าให้ดูก่อนได้มา4ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะคะว่าได้เลขไหนบ้าง ซึ่งลอตเตอรี่นะคะทั้งหมด4ใบเลย เดี๋ยวเราจะได้มาดูกันนะคะว่าเลขไหนที่น่าซื้อน่าลองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หลายท่านถามมานะว่า อยากเห็นไซส์ของมะขามเดี๋ยวมาดูนะคะสำหรับมะขามกวนนะคะ ที่วันนี้จ๋า พร้อมแล้วนะคะสำหรับใครที่โอนตังมาแล้วก็รอนะคะรอจัดส่งนะคะ ก็รอบแรกก็ส่งวันนี้นะคะ เพราะว่า ขนส่งเขาไม่ได้หยุดนะคะ คือเขาวิ่งทุกวัน อ่ะสำหรับไซส์นี้นะคะ99 บาท อ่ะอันนี้นะคะ99 บาท ไซส์นี้นะ ไซส์นี้99 บาทไซส์นี้159 บาทนะคะ159 บาท นะ อันนี้นะคะจะครึ่งกิโลนะคะ159 บาทครึ่งกิโล อันนี้99 บาทนะ ต่อมา อันนี้นะคะ299 บาท ทั้งหมดนี้นะคะไม่ว่าจะสั่ง1กระปุกนะคะส่งฟรีทั้งหมดเลยนะคะส่งฟรีทั้งหมดเดี๋ยวเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆเนาะถ้าใครต้องการนะคะก็ทักเข้ามาที่เพจนะคะเพจของจ๋านะเพจชื่อเพจนะคะจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจเนาะเข้าไปให้ถูกเพจด้วยนะคะระวังเพจปลอมนะเยอะมากเลยเพจปลอมนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะแนวทางกันต่อเนาะก่อนที่จะมาดูลอตเตอรี่นะคะที่จ๋าจัด อ่ะสำหรับเลขที่อยากให้จัดไว้ลองซื้อนะคะงวด16กันยาอันนี้อยากให้ลองอันนี้แค่ชุดอยากให้ลองนะคะเดี๋ยวมีจัดอันดับอะไรๆเยอะเลยนะคะ อ่ะก็จะมี196 496แล้วก็410นะอันนี้อยากให้ลองนะคะซื้อติดไว้แล้วก็9669 9229แล้วก็6226นะคะชุดอยากให้ลอง ต่อมานะคะสำหรับเลขจัด5อันดับนะจัด5อันดับเลขน่าซื้องวดนี้มีตัวไหนบ้างนะ ก็คือถ้าไปหาซื้อลอตเตอรี่นะหาซื้อลอตเตอรี่ก็ติดไว้นะคะก็จะมี87นะคะ57 35 92นะคะแล้วก็96อันนี้เป็นเลขจัด5อันดับนะคะที่หลายท่านถามมาแล้วก็มันเป็นเลขที่ จะทำไว้2งวดแล้วมันเข้า2งวดนะคะ อ่ะต่อมานะคะสำหรับเลขระวังเลขนี้จะอั้นนะคะออกแน่ ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละท่านนะคะที่จะเขียนไว้ให้เนาะถ้าเพื่อนๆชอบก็ ให้เอาไปซื้อเลยนะคะถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะอ่ะมาดูนะคะเลขระวังเลขนี้จะอั้นนะคะจะมี57 57เนี้ยเชื่อเลยว่าอั้นแน่นอน62 62ไม่อั้นนะคะ62ไม่อั้น64นะคะ น่ากลัวว่าจะอั้นเพราะว่ามันเป็นเลขพศ เก่ากับพศใหม่เนาะ แล้วก็3553ไม่อั้นนะคะ อ่ะสำหรับชุด3ตัวก็จะเป็น196 662แล้วก็287นะคะแต่เลขที่จ๋าซื้อนะคะเลขที่จ๋าซื้อเดี๋ยวจ๋าจะเขียนบอกในคลิปต่อไปนะคะว่าเลขไหนที่จ๋าซื้อเนาะเพราะว่าเลขที่ซื้ออ่ะ ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะชอบด้วยหรือเปล่าแต่ว่าในวันนี้มีลอตเตอรี่มาโชว์นะคะมีลอตเตอรี่มาให้ดูด้วย แต่ก็อย่าลืมนะคะอย่าลืม มี FC คอมเมนต์มาบอกว่า อยากได้นะคะอยากได้ไปไว้ให้คุณแม่นะคะคุณย่าอะไรทานนะคะก็เข้ามานะคะที่เพจเนาะจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจนะคะ เพจจริงของจ๋านะจะเป็นเพจ ที่มีรูป โกลเด้นนะคะน้องหมาที่อยู่เป็นภาพพื้นหลังนะคะอันนั้นจะเป็นเพจจริงนะคะเพราะว่าส่วนมากแล้วอ่ะ คนที่เอา รูปจ๋าไปก๊อปปี้สร้างเพจปลอมอ่ะก็มีหลายๆช่องแหละที่โดนนะคะ แล้วก็กลัวนะคะว่าจะไปหากินกับFC นะคะก็กลัวเหมือนกันแต่ก็ เข้าไปให้ถูกเพจนะคะรับรองนะคะ ไม่มีเรียกค่าอะไรทั้งสิ้นนะคะอ่ะอย่าลืมนะคะ มะขามกวนกระปุกนี้นะกระปุกนี้99บาทนะคะ99บาทกระปุกนี้นะครึ่งกิโลนะคะ159บาทนะ159บาท แล้วก็กระปุกนี้กระปุกใหญ่ที่สุดนะคะ299บาทนะอ่ะ ให้เพื่อนๆดูบอกเลยนะคะว่าธรรมชาติทำทุกอย่างนะคะก็คือว่าทำแบบธรรมชาติเลยนะคะเราไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่คิดหลักลูกค้านะคะไม่คิดหลัก FC ถ้าส่วนมากนะคะมะขามกวนเนี้ยคนเฒ่าคนแก่นะจะเอาไปกินกับข้าวเหนียวนะถ้าใครรอมะขามสุกแล้วมันจะใช้เวลานานกว่าจะได้ทานนะคะมะขามสุกมะขามหวานสุกอ่ะ ก็ลองเอามะขามกวนไปให้ คุณแม่นะคะแล้วก็คนเฒ่าคนแก่ บ่ายข้าวเหนียวทานไปก่อนนะคะ น้องแฝดนะคะร้องไห้โดนดุหรือเปล่า ส่วนลอตเตอรี่นะคะแฟนซื้อมาให้ไม่รู้คุณแฟน ไปเอาเลขมาจากไหนจ๋าสั่ง662ดูนะคะ จ๋าสั่งเลข662ไม่รู้แกไปเอาอะไรของเขามานะคะอ่ะลอตเตอรี่นะคะแต่ก็อยู่ในเกณฑ์62นะ26นะคะก็จะเป็นนะคะ626นะอันนี้คุณเธอชอบนะคะ266แล้วจ๋าบอก662ไม่เอามา มีนะคะแต่ไม่เอามานางเอา266เอาเบิ้ลเลยแล้วก็มี34 34นางฝันนะคะว่าเห็นโลงศพอะ3คืนติดแล้ว แล้วก็29นะ29โอเคนะคะอันเนี้ยนะคะจะเป็นลอตเตอรี่ที่ได้มาอ่ะเพื่อนๆนะคะตอนเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ หลวงพ่อนะหลวงพ่อได้เสียนะคะเสีย ท่านมรณะ แล้วคราวเนี้ยจ๋าก็อยากแจ้งให้ FC ทราบเนาะเพราะว่าตอนนี้เขาได้ทำเช่าเมมลอยเนาะจะเผาเย็นนี้แหละนะคะจะเผาเย็นนี้วันนี้มีโรงทานนะคะทีแรกว่าจะไปแบบ ไม่ถ่ายคลิปนะคะก็จะไปเฉยๆแล้วก็ว่าจะไป เผาด้วยนะคะจะไปเผาตอนเย็นนะคะ น่าจะทุ่มกว่าๆนะคะที่ว่าจะ เผาแล้วก็เลย แจ้ง FC ไว้ว่าอายุนะคะหลวง พ่อนวลนะคะอาจจะโลนะอายุนะคะ75ปี บวชมาแล้ว40พรรษานะคะบวชมาแล้ว40พรรษาเนาะท่านแบบนอนแบบหลับยาวเลยอะ ไม่ได้ว่าไปโดนอะไรนะคะก็คือว่าเช้ามาก็คือว่าไม่ตื่นเลยนะคะหลับยาวอ่ะก็เลยมาแจ้ง FC นะคะว่าลองลุ้นดูก็ได้นะคะอายุหลวงพ่อเนาะ75ปีนะคะ40พรรษาเดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋านะคะเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลเนาะอย่าลืมนะคะมะขามนะ99บาทนะคะ159บาทแล้วก็299บาทนะคะใครสนใจก็รีบทักมานะคะเพราะว่าทำตามจำนวนจำกัดนะหมดแล้วหมดเลยนะหมดแล้วหมดเลยแต่ก็จะถ้า FC ถามมาเยอะก็จะน่าจะให้ยายทำเรื่อยๆแต่ว่าบอกตรงๆนะคะ มะพร้าวก็แพงนะอันนี้บอกเลยมะพร้าวก็แพงมะขามก็แพงน้ำตาลก็แพง แพงทุกอย่างอ่ะเดี๋ยว F เดี๋ยวจะแจ้ง FC นะคะว่า ราคาเนี้ย บอกเลยอ่ะบอกเลย ราคานี้นะคะกระปุกนะคะกระปุก มันจะมีค่ากระปุกนะคะค่าจัดส่งส่งฟรีนะคะบอกเลยนะค่าจัดส่งก็ค่อนข้างที่จะแพงเช่นกันส่งฟรีค่ากล่องนะคะแล้วก็ค่าน้ำตาลค่ามะขามค่ามะพร้าวนะคะบอกตรงๆว่าใช้หมดแล้วนะคะที่บ้านต้องซื้อนะคะต้องซื้อ มะขามอ่อนเอ้ยไม่ใช่มะขามอ่อนมะพร้าวอ่อนอะเนื้อมะพร้าวอ่อนมากวนนะคะก็เลยอยากแจ้ง FC เอาไว้นะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลย FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ